สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมา แนะนำนะครับวิธีการ ย้ายวอลลุ่มนะครับบอร์ดฟ้า สองจุดหนึ่ง นะครับด้วย สายชิลนะครับหรือว่า สายสัญญาณที่เราใช้กันในงาน audio นะครับ ก็จะมาดูกันนะครับว่าเราจะ ย้ายวอลลุ่มด้วยสายชิลยังไงนะครับ ให้ เกิดสัญญาณรบกวนน้อยที่สุดนะครับ ก็มาเริ่มจาก ตรง Volume Master กันเลยนะครับ สำหรับ Volume Master นะครับ ก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด แปด ขานะครับ สอง ขาหลังจะเป็นสวิตช์ Multi Function นะครับ เอาไว้กด เล่นเพลงหยุดเพลง หรือว่าเปลี่ยนโหมดการทำงานของวงจรนะครับ ว่าเป็นโหมดบลูทูธหรือว่าเป็นโหมด Aux Input นะครับ สองขานี้นะครับ ผมก็จะใช้เป็น สายแพรธรรมดานะครับ เพราะว่า สองขานี้ จะไม่มีผลต่อสัญญาณนะครับ เพราะว่าสัญญาณไม่ได้ผ่านสองขานี้นะครับ มันจะเป็น สวิตช์ นะฮะ สวิตช์เฉยๆนะครับ เพราะฉะนั้น ก็จะไม่มีผลต่อสัญญาณรบกวนนะครับ ก็เราจะมาดูในส่วนที่ สัญญาณเสียงผ่านนะครับ ก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด หก ขานะครับ โดยจะมีอยู่ สอง ขานะครับ เป็นขาที่เป็นกราวนะครับ ก็คือขาที่หนึ่งนะครับ กับขาที่สี่นะครับ สองขานี้เป็นกราวนะครับ ให้เรานะครับ ใช้ในส่วนที่เป็น สายชิลนะครับ หรือว่าเป็นชิลของสายสัญญาณนะครับ ต่อลงกับสองขานี้นะครับ จะช่วยในการป้องกันสัญญาณรบกวนจากภายนอกนะครับ ที่จะเข้ามา แทรกในสายสัญญาณของเรานะครับ ขาต่อมานะครับ ก็คือขาที่สองนะครับ เราจะใช้ เป็น สายที่เหลือ อีกสองเส้นนะครับ เป็นสีไหนก็ได้นะครับ เลือกเอาเส้นใดเส้นหนึ่งนะครับ แต่ว่าก็ให้ต่อให้ตรงกันนะครับ ทั้งบนตัววอลลุ่มเองนะครับ แล้วก็ตัว บน พี ซี บี นะครับ ให้ตรงกันนะครับ ก็คือมันจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสองชุดนะครับ ก็คือ ชุดที่หนึ่งเป็นด้าน อ่า channel ซ้ายนะครับ ก็คือเป็น ground นะครับ เป็น output นะครับ แล้วก็เป็น input นะครับ ชุดที่สองนะครับ เป็น ground เป็น output นะครับ แล้วก็เป็น input นะครับ สำหรับ volume master ของบอร์ดฟ้านะครับ ก็ไม่ยากนะครับ นี่ผมต่อสายไปแล้วนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ครับ แล้วก็จะมีนะครับ ต่อมานะครับ เป็น volume สำหรับ boost เสียงแหลมนะครับ อันนี้ก็จะต่อ เหมือนกับ volume master เลยนะครับ ก็คือ ขาที่หนึ่งกับขาที่สี่จะเป็น ground นะครับ ขานี้ ขาที่สองกับขาที่ห้าจะเป็น output นะครับ ซ้ายขวานะครับ แล้วก็นี่จะเป็น input นะครับ ซ้ายขวานะครับ สำหรับ boost เสียงแหลมนะครับ ของวงจรบอร์ดฟ้า สองจุดหนึ่ง นะครับ แล้วก็ตำแหน่งต่อมานะครับ ก็จะเป็น volume สำหรับเพิ่มลดเสียงนะครับของช่อง output L แล้วก็ output R นะครับสำหรับตัวนี้ก็ต่อเหมือนกันเลยนะครับกับ Volume Master นะครับ ต่อเหมือนกันเลยนะครับ ขาที่หนึ่งกับขาที่สี่ให้ใช้สายชิลในการต่อนะครับสำหรับบอร์ดฟ้าก็จะไม่เหมือนกับบอร์ดดำนะครับ ตัวบอร์ดดำตระกูล แซด เค จะต่ออีกแบบหนึ่งนะครับ มันจะไม่ได้เป็น ground เหมือนของบอร์ดฟ้านะครับ ต่อมานะครับ เป็น volume สำหรับปรับความถี่นะครับของช่อง Subwoofer นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ มันจะใช้งานจริงอยู่อยู่แค่สี่เส้นนะครับ ที่เราจะต้องต่อก็จะมี อยู่แค่นี้นะครับ ขาที่สองกับขาที่ห้านะครับ แล้วก็ขาสามกับขาหกนะครับ ขาหนึ่งกับขาสามนะครับ ถ้าเราสังเกตดูดีๆ วงจรมันจะไม่ได้ต่อไปไหนเลยนะครับ สองขานี้นะครับ ครับ วงจรมันจะไม่ได้ต่อไปที่อื่นเลยนะครับ แค่ขาที่หนึ่งกับขาที่สี่มันจะต่อถึงกันเฉยๆนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ไม่จำเป็นต้องต่อสายลงมาก็ได้นะครับ เราก็จ้ำตรงขาวอลลุ่มให้ถึงกันไว้นะครับ แค่นั้นก็พอนะครับ เราก็จะต่อสายจริงอยู่แค่สี่เส้นนะครับ ขาที่สอง ขาที่สามนะครับ แล้วก็ขาที่ห้ากับขาที่หกนะครับ ที่จะต่อจริงนะครับ ก็ให้ใช้เป็นสายสัญญาณนะครับ ในการต่อนะครับ แล้วก็ตรงชิลให้เราตัดออกไปได้เลยนะครับ ตรงชิลให้เราตัดออกไปได้เลย เราก็แค่นะครับ ต่อสองขานี้ให้ถึงกันซะนะครับฮะแบบนี้ครับ แล้วก็บัดกรีถึงกันเลยนะครับ แล้วก็ไม่ต้องต่อลงมาที่ P ที่ พี ซี บี นะครับ ต่อมาแค่ต่อมาใช้งานแค่สี่ขานี้ก็พอนะครับ ในช่องปรับความถี่ Subwoofer นะครับ แล้วก็ จะมาดู ตรง วอลลุ่มสำหรับเพิ่มลดเสียงนะฮะช่องเบสหรือว่าช่องซับวูเฟอร์นะครับ ก็จะใช้งานจริงอยู่ทั้งหมดแค่สามขานะครับ ก็คือ ขาที่หนึ่งนะครับ นะฮะขาที่หนึ่งเป็น ground นะครับ ก็ต่อกับ สาย shield นะครับของสายสัญญาณเรานะครับ ขาที่สองเป็น output นะครับ แล้วก็ ขาที่สามเป็นสัญญาณ input นะครับ ใช้งานจริงแค่สามขานี้นะครับ ส่วนอีกสามขาที่เหลือนะครับอันนี้ไม่ได้ใช้งานนะครับ ถ้าเราสังเกตดู มันจะไม่ได้ต่อไปที่อื่นเลยนะครับสามจุดนี้นะครับ ก็ ลอง ไปต่อดูได้นะครับ สำหรับการย้ายวอลลุ่มนะครับก็ มันจะป้องกันสัญญาณรบกวนได้ดีกว่าที่เราใช้สายแพรแบบนี้นะครับ สายแพรแบบนี้สะดวกกว่าก็จริงนะครับแต่ว่ามันไม่มีชิลสำหรับ ป้องกันสัญญาณรบกวนให้เรานะครับเวลาเราเอามือไปแตะหรือว่า มือไปโดนหรือไปโดนกับหรือสายมันไปโดนกับ สายอะไรที่มีความถี่สูงๆมันก็อาจจะมี เสียงจี่เสียงสัญญาณอะไรต่างๆแทรกเข้ามาได้นะครับก็แนะนำให้ใช้เป็น สายชิลอย่างนี้นะครับจะดีกว่านะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอลากันไปเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ